เราจะได้ยิน คำที่เป็นสาวกภาษิตว่าจิตเดิมแท้จิตพุทธะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีในพุทธวจนะ เราเห็นว่ามันจะมีคำว่าจิตเข้าไปด้วย เพราะเหตุว่าในภูมิปัญญาระดับสาวกเนี่ย มันหาศัพท์ไม่เจอ หาพยัญชนะการบัญญัติ ไม่สามารถบัญญัติได้ทุกธรรมธาตุในโลกธาตุนี้ อันนี้เป็นความสามารถของอรหันตสัมมาสัมพุทธะเลยว่าพระองค์เนี่ย รู้ธรรมธาตุทุกชนิดหยาบละเอียดมากขนาดไหนเนี่ยพระองค์รู้หมดแล้วก็บัญญัติได้หมด นะแต่สาวกไม่ใช่ไงสาวกไม่ใช่สัพพัญญู ทีนี้ พอ ธรรมชาติอันหนึ่งที่มันมายึดติดขันธ์ห้าเนี่ย ไม่รู้จะเรียกธรรมชาตินี้ว่ายังไง เลยก็ก็ตั้งชื่อกันไปตาม ตามแต่สาวกแต่ละคนนะอาจารย์ก็เคยอ่านมาหมดแหละเรื่องพวกนี้แหละอ่านมาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนที่จะบวชด้วยซ้ำนะ บางท่านก็เรียกผู้รู้รู้บางท่านก็เรียก จิตที่ปราศจากอวิชชาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มักจะมีคำว่าจิต เข้าไปด้วย ซึ่งพระศาสดาเนี่ยจะบัญญัติคำว่าจิต มโนวิญญาณเนี่ย พระองค์บอกว่าสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไป ตัวจิตเนี่ยเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อจิตเกิดดับ จิตจะต้องเป็นอะไร พระองค์จึงตรัสว่าจิตตังภาเวยังสังคตะเมตัง จิตนี้เป็นสังคตะ ดังนั้นจิตไม่ใช่อสังคตะนะ จิตไม่ตายไม่มี จิตก็คือจิต แล้วจิตเนี่ยเกิดจากอะไร ต้องรู้ด้วย จิตเกิดจากอะไร เกิดจากวิญญาณปรากฏนะหรือวิญญาณ ปาตุภูตัง นะดังนั้นจิตมีเหตุเกิดเป็นธาตุตามธรรมชาติที่มีเหตุเกิด อ่าไล่ค่อยๆไล่ไปตามลำดับนะอืมค่อยๆไล่ไป อยู่ในพระสูตรไหนผู้เจ้าตรัสไว้แล้ว ปฐมังจิตตังอุปนัง แรกที่จิตเกิดเนี่ย ปฐมังวิญญาณังปาตุภูตังก็คือแรกที่วิญญาณปาตุภูตังวิญญาณเป็น นะต้องใช้วิญญาณเป็นภูตะ ภูตะภูตังแปลว่าเป็น นะ เอามาจากอีกพระสูตรหนึ่งนะที่ได้มีได้เป็นได้ถูกอะไรทำได้ถูกอะไรปรุง นะในพระสูตรนั้น ดังนั้น เอาภาษาที่คุยกันก่อนคุยกันก่อนว่าภาษาที่คุยกันต้องตรงกันก่อนนะ นิยามเดียวกันก่อน แล้วศัพท์แสงพวกเนี้ยใครรู้จริงพระพุทธเจ้ารู้จริงไม่ใช่สาวกรู้จริงสาวกเป็นคนที่ฟังมาจากพระพุทธเจ้า สาวกจะมาพูดขัดแย้งกับพระศาสดาไม่ได้นะ และคำสอนออกมาจากศาสดาพระองค์เดียว จำไว้ดีๆคำสอนเป็นคำสอนของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ เป็นอรหันต์ประเภท ตรัสรู้เองโดยชอบ อรหันต์มีหลายกลุ่มนะ อ่ามีสองกลุ่มหลักๆก็คือตรัสรู้เองโดยชอบเนี่ยถูกเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะ แต่อรหันต์ที่ไม่ได้ตรัสรู้เองไม่ใช่ศาสดา ไม่ใช่ผู้สอน ที่ ตรัสรู้เองเนี่ยเรียกว่า เป็นอรหันต์ประเภทอะไรมัคคานุคาที่พระเจ้าทรงตรัสว่าเธอทั้งหลายเนี่ย แม้จะเป็นอรหันต์ผู้เลิศทางปัญญาเธอก็เป็นเพียงอะไรมัคคานุคาเป็นผู้เดินตามมรรคเฉยๆไม่ใช่อาจารย์คึกฤทธิ์ไปดูถูกหมู่สาวกทั้งหลายนะเข้าใจดีๆนะนี่พระพุทธเจ้าพูดนะ เราก็เป็นหนึ่งในสาวกทุกคนเป็นสาวกของศาสดาถูกต้องไหมอ่า อย่าไปยกตัวเองเป็นศาสดาแทนนะไม่ได้นะอ่าสาวกทุกคนเป็นผู้เดินตามเข้าใจไหมอืม ดังนั้นเราต้องให้ชัดก่อนว่าศาสดาเก่งอย่างไร คืออะไรและสาวกคืออะไร สาวกเนี่ยเป็นพุทธบริษัท เป็นบริษัทของพระศาสดามีภิกขุสาวกภิกขุณีสาวกอุบาสกสาวกอุบาสิกาสาวกดังนั้นพูดให้ชัดก่อนว่าคำสอนสาวกไม่มี ถึงสาวกจะพูดดีพูดเก่งอย่างไรก็ตามต้องมีศาสดารับรอง ถ้าผู้เจ้าไม่รับรอง ไม่นับว่าเป็นพุทธวจนะนะแต่ถ้าผู้เจ้ารับรองก็นับว่าเป็นพุทธวจนะเพราะนั่นคือผู้เจ้าทรงรับรองดังนั้นเพื่ออะไรเพื่อว่าเวลาเราสื่อสารกันเราจะได้คุยกันรู้เรื่องพอเวลาบอกว่าจิต คนหนึ่งคิดจิตแบบหนึ่งคนหนึ่งคิดจิตอีกแบบหนึ่งมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องทุกวันนี้คุยธรรมะมันนั่งเถียงกันเพราะอย่างเงี้ย เพราะว่า พยัญชนะเดียวกันแต่อรรถะเข้าใจไปคนละแบบอรรถะคือความหมายของพยัญชนะ แต่นั้นเวลาถกเถียงกันเรื่องธรรมะเนี่ยผู้เจ้าตรัสว่ายังไงให้เธอแยกดีๆนะว่า อันเนี้ยขัดแย้งกันด้วยพยัญชนะหรือด้วยอรรถะหรือทั้งสองอย่าง นะอ่าแยกแยะก่อน ถ้า เป็นการ ขัดแย้งกันด้วยอรรถะเนี่ยอ่ะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะเป็นเรื่องความเข้าใจ ถ้าทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะก็ไม่เป็นไร ให้กำหนดรู้ไว้ว่าอ่ะเรื่องเนี้ย ขัดแย้งกันด้วยอย่างเหตุอย่างนี้แล้วก็ให้สามัคคีกันต่อไปไม่ใช่จะเอาเป็นเอาตายฆ่ากันไปแล้วนะนี่มาทำความดีกันนะเนี่ย ใช่ไหมเออทะเลาะเบาะแว้งโกรธกันไปละนะเข้ากันไม่ได้ แตกแยกกันไปไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่มันก็เป็นเพราะมานะที่บุคคลนั้นยังละไม่ได้มันก็เลยทำให้เกิดความแตกแยกไง ไม่ยังความสามัคคีให้เกิดขึ้นจริงๆมันก็แค่นั้นเอง หรือถ้าผู้เจ้าบอกว่าถ้าอัตถะตรงกันแต่พยัญชนะไม่ตรงกันเนี่ยพระองค์บอกว่าอันนี้เรื่องเล็ก อัตถะตรงกันไว้ก่อนไม่เป็นไร ในท้องถิ่นบางท้องถิ่นเนี่ยผู้เจ้าบอกว่าเราไม่ปรักปรำภาษาชนบท ภาษาชนบทภาษาเขาใช้อย่างไรเนี่ย ขันใบหนึ่งเนี่ย ที่นี่เรียกจอกที่นี่เรียกไหที่นี่เรียก ขันที่นี่เรียกนั่นโน่นนี่เยอะแยะเลยเขาจะเรียกอะไรก็ตามมันก็คือภาชนะเอาไว้ตักน้ำอาบใช่ไหมโอเคจบละนะอัฏฐะเดียวกันพยัญชนะไม่ตรงกันไม่มีปัญหา ดังนั้นสัตตานังเนี่ยมันเป็นแค่พยัญชนะไว้เรียกก็เหมือนกันเนี่ยเรียกจิตเดิมแท้จิตพุทธะอะไรเนี่ยนี่ก็พยัญชนะ เอาไว้เรียกธาตุที่มันไม่ตาย ธาตุที่มันไม่ตายเนี่ยพระองค์ใช้คำว่าอสังขตาธาตุ แล้วสังขตาธาตุหรือสังขตธรรมหรือสังขตธาตุ มันคืออะไรพุทธเจ้าบอกขันธ์ห้า มันคือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ โดยพระองค์ก็เปรียบอันนี้เหมือนเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ส่วนอสังขตาธาตุพระองค์ก็เปรียบเหมือนกุมารกุมารีที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ใช่ไหม ให้รู้ก่อนว่าพุทธเจ้าใช้อุปมาอะไร นะ ดังนั้นอสังขตะเนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ตาย ในธรรมชาติที่ไม่ตายเนี่ย ประเด็นคือก็ จะสงสัยว่าอืมแล้วทำไมมันมีอวิชชา อวิชชามีเพราะอะไรเพราะมันไม่มีวิชา มันไม่รู้ มันไม่รู้หนทางออก มันมาพอใจฝั่งนี้ มาพอใจสังขตะหรือพอใจขันธ์ห้า แล้วมันไม่รู้วิธีกลับไม่รู้วิธีออก ออกไม่ได้ปัญหามันคือตรงนี้ ออกไม่ได้ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะตนตนเองเนี่ยวางความพอใจในธาตุทั้งห้านี้ไม่ได้ ตนเองก็เลยออกไม่ได้ และไม่รู้ว่าตนเองต้องวางความพอใจนะอันนี้แบบเรียกสั้นๆถ้าเรียกให้เต็มก็ต้องวางฉันทะราคะนันทิตัณหาอ่า วิธีจะวางความพอใจ อันนี้แหละเรื่องสำคัญคือต้องเห็นสัจจะความจริงของธาตุเหล่านี้ ว่าธาตุเหล่านี้มีการเกิดและมีการดับก็คือต้องเห็นอริยสัจสี่ แล้วคนจะเห็นอริยสัจสี่เนี่ยมันเห็นได้ทุกคนไหมล่ะ ใครเห็นคนแรกสัมมาสัมพุทธะต้องเป็นอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะนะ ถึงจะสามารถ เห็นตรงนี้ได้ ส่วนเราเนี่ยถ้าไม่ได้เคยฟังมาเลยนะแล้วจะเห็นเองนะ ผู้เจ้าปฏิเสธเลยไม่มีทาง โยมย้อนตัวเองไปดูเลยเรารู้จักการเกิดดับความไม่เที่ยงเนี่ยเห็นเองหรือเปล่า หรือว่าฟังเข้ามา ผู้เจ้าบอกต้องฟังมาก่อนไม่มีทางถ้าคุณเห็นเองเนี่ยคุณเป็นผู้เจ้าแล้วเพราะนั้นสิ่งเนี้ยมันมีมันมีองค์ความรู้ที่มีเป็นข้อจำกัด เฉพาะ ความเป็นพระพุทธเจ้า อันเนี้ยเราต้องเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แต่ยังไม่ได้บอกว่าโอ้โหต้องแหมทำไมให้ผมงมงายเหลือเกินเชื่อเร็วปานนั้นไม่เป็นไร มันมีวิธีตรวจเยอะแยะมีองค์ธรรมที่ละเอียดละออมากมายถ้าต้องการความละเอียดละอออะไรอีกเนี่ยใจเย็นๆค่อยๆศึกษาไป นี่คือศรัทธาสัมปทาเชื่อในการตรัสรู้และคำสอนของตถาคต โสดาบันจะต้องผ่านเกณฑ์ตรงนี้ก่อนข้อแรก ศรัทธาสัมปทา